ต่อไปนะคะเราจะมาเน้นในเรื่องของการเสนอ proposal ใหม่ a new proposal หรือ counter proposal นั่นเอง ซึ่งเราจะมีประโยคที่จะใช้ดังต่อไปนี้ค่ะ New phrase useful phrase ที่จะใช้ในสถานการณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ Clarifying information การให้ข้อมูลที่ชัดเจน เราสามารถใช้ประโยคดังต่อไปนี้ค่ะ Do you suggest คุณแนะนำว่า Are you suggesting that คุณหมายถึง Do you mean คุณหมายความว่า Does that mean นั่นหมายความว่า If I understand you correctly ถ้าฉันเข้าใจที่คุณพูดถูก What do you mean by คุณหมายถึงอะไรนะ ต่อไปนะคะเป็นประโยชน์ที่เราจะใช้ในการ expressing opinions การแสดงความคิดของเราค่ะ เกี่ยวกับ proposal นั้นๆ ตัวอย่างเช่น in my opinions in our opinions จากความคิดของเรานะคะ from my point of views from our point of views จากมุมมองของเรา we are talking about we are speaking about เรากำลังพูดถึง I strongly believe that we strongly believe that ฉันมีความเชื่อมั่นมาก ๆ ว่า I am confident that ฉันมีความมั่นใจมาก ๆ ว่า I imagined it's something like we imagine it's something like ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นประมาณ Suggesting solution ต่อไปนะคะเป็นประโยคที่จะใช้ในการเสนอแนะหรือว่านำเสนอวิธีการแก้ปัญหา I could imagine we could imagine we think we should ฉันคิดว่าเราควรที่จะทำ I was thinking that we were thinking that ฉันกำลังคิดว่า it would be helpful it would be an option มันคงจะเป็นประโยชน์ หรือมันอาจจะเป็นทางเลือก It might be possible to it might be a possibility มันน่าจะเป็นไปได้ที่จะ From our experience the best way จากประสบการณ์ของฉัน ทางที่ดีที่สุด Do you think we can? Do you think we could? คุณคิดว่าเราสามารถที่จะ Could the problem be solved by ปัญหานี้ถูกแก้ได้ด้วยวิธีหรือไม่ นี่แหละค่ะเป็นประโยคหรือว่าวลีนะคะที่เราจะใช้เวลาที่เรา counter proposal หรือว่า propose new way ใหม่ๆนะคะไม่ว่าเราจะแสดงความคิดเห็นกับ proposal นั้นยังไงนะคะ หรือว่าเรามีวิธีที่จะบอกให้เขาให้ความกระจ่างเกี่ยวกับ proposal นั้นยังไงนะคะ หวังว่าประโยคที่ให้ไปจะเป็นประโยชน์นะคะ